คุณทั้งหลายครับ ก็เป็นสภาวะของบุญกุศลนะที่พวกเรากระทำต่อเนื่องกันมาจนถึงเวลานี้นะฮะ เกิดมาในชีวิตนี้ ปีนี้เป็นปีที่ทำบุญเยอะที่สุด เป็นผลรวมของบุญที่ ประณีตที่สุด แล้วก็เป็นผลบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ดังนั้นในค่ำคืนนี้ที่เราจะสวดมนต์ร่วมกันนะคุณทั้งหลายจะได้สวดมนต์ในวาระที่เราได้ถวายมหาสังฆทานต่อเนื่องเป็นเดือนที่ยี่สิบเก้าพูดได้เต็มปากว่าเป็นมหาสังฆทานไม่ใช่สังฆทานเล็กเลยเพราะมีพระพุทธรูปอันประณีตเป็นประธาน มีผ้าไตรจีวรเนื้อดีเป็นประธานมีเครื่องจตุปัจจัยไทยธรรมครบถ้วนมีข้าวสารเป็นข้าวสารอินทรีย์เป็นข้าวสุรินทร์อินทรีย์มีน้ำดื่มไม่ใช่น้ำดื่มธรรมดาเป็นน้ำแร่บริสุทธิ์ มีปัจจัยบริบูรณ์ครบทุกการถวายมีหนังสือธรรมะด้วยในการถวายมหาสังฆทานรวมถึงเครื่องกัปปิยภัณฑ์อันควรแก่พระสงฆ์ไม่ผิดพระธรรมวินัย คัดสรรอย่างดีและนำถวายด้วยจิตอธิษฐานโดยผู้เขียนหนังสือจิตอธิษฐานเองคือผมฮะดร.ปริเนศ สุวรรณศรี และพาคณะนี้สร้างบุญกุศลต่อเนื่องกันมาตลอดห้าปีนี้วันนี้เป็นผลรวมของบุญกุศลที่ปรากฏรูปปรากฏนามให้เราได้ทำบุญใหญ่ อย่างยิ่งในชีวิต หากแม้นตายก็ก็บริบูรณ์แล้วแต่ยังไม่ตายนะเดี๋ยวอาทิตย์เดี๋ยวเดือนหน้าไปพุทธภูมิและที่ต่อๆไปก็กฐินต่างๆก็ว่าไปตามเหตุและปัจจัยคืนนี้สวดมนต์พร้อมกันครับสาธุการครับ เข้าใจรหัสพันแล้วนะโอ้มันอยู่ตรงนี้นี่เอง ไม่มีอะไรบังเอิญหรอกคุณก็สวดมนต์ภาวนาร่วมกันแล้วก็เจ้าภาพผ่านวันนี้โดยเจ้าภาพทั้งหลายแล้วก็มีเจ้าภาพพิเศษคือเด็กชายศิรวิทย์เฉลิมมิตรนะครับ หรือน้องคิมซึ่งได้มีวันคล้ายวันเกิดเมื่อวาน ก็คุณแม่บูชาพานมาในนามของคุณมัทุรสคุ้มสุวรรณนะ ก็เป็นพานบูชาที่เราได้ตั้งจิตบูชาซึ่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์โดยรวมลงซึ่งความตั้งมั่นนั้นนะครับ ท่านทั้งหลายครับ บัดนี้ เราได้สี่สิ่งอันยากสำเร็จขึ้นในชีวิตครับ สิ่งยากสิ่งแรกคือการเกิดเป็นมนุษย์ คุณได้แล้วครับ อย่างที่สองคือบุญในพระพุทธศาสนาที่คุณได้พบพระศาสนาคุณได้พบแล้วนะครับ อย่างที่สามคือการอุบัติของพระพุทธเจ้าในการแสดงธรรม คุณก็ได้รับการอุบัตินั้นแล้วครับ และอย่างที่สี่คือให้คุณมีชีวิตอยู่รอดตลอดปลอดภัย ด้วยศีลด้วยธรรม คุณก็กำลังดำเนินอยู่ ดังนั้นสี่สิ่งที่ปรากฏเกิด จึงได้รวมเกิดเป็นพลานุภาพในการที่เราจะได้สวดมนต์เจริญภาวนาในคืนนี้นี่นับเป็นกำไรชีวิตครับ เราทั้งหลายจะขอนอบน้อมกำไรชีวิตนี้ เป็นเครื่องบูชาซึ่งพระพุทธเจ้า เป็นเครื่องบูชาซึ่งพระธรรมเจ้า เป็นเครื่องบูชาซึ่งพระสังฆเจ้า เป็นเครื่องบูชาซึ่งครูบาอาจารย์ทั้งหลาย เป็นเครื่องบูชาซึ่งพ่อแม่ของเรา เป็นเครื่องบูชาซึ่งพระไตรสิกขาคือศีลสมาธิปัญญาอันเป็นแก่นแท้ของพระศาสนา เมื่อข้าพเจ้าน้อมจิต ในการบูชา ก็ขอนอบน้อมวันทาด้วยพุทธังวันทามิ ธัมมังวันทามิ สังฆังวันทามิ ครูอุปัชฌาย์อาจาริยคุณังวันทามิ มาตาปิตุคุณังวันทามิ พระไตรสิกขาคุณังวันทามิ ด้วยความนอบน้อมสูงสุดในสิริหกประการคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พ่อแม่ครูอาจารย์และพระไตรสิกขารวมลงเป็นหนึ่ง ประสิทธิเป็นเครื่องบูชาที่ข้าพเจ้าตั้งจิตด้วยความสว่างไสวด้วยใจศรัทธาน้อมอาราธนากำลังบุญทั้งหลายนิรมิตให้ผ่านเอกผ่านครูเบื้องหน้าด้วยผ่านมหามาลาการนี้ จงเป็นดอกไม้ทิพย์ธูปทิพย์เทียนทิพย์ผ่านบายสีทิพย์เครื่องบูชาทิพย์อันเป็นเลิศยกด้วยจิตสว่างบรรเจิดบูชาคุณของพระรัตนตรัย และผู้มีพระคุณทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอนอบน้อมบูชาด้วยการนั้น นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสารนังคัจฉามิ ข้าพเจ้าทั้งหลายมีพระพุทธเจ้าเป็นสรณะที่พึ่งสูงสุดข้าพเจ้าขอน้อมอาราธนาอัญเชิญสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์โปรดเมตตาเสด็จมาเป็นพระอุปัชฌาย์ในการบวชจิตข้าพเจ้า ธัมมังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอนอบน้อมบูชาในพระธรรมเป็นสรณะสูงสุด ขอน้อมอาราธนา พระธรรมเจ้าทุกพระธรรมขันธ์โปรดเมตตาเสด็จมาเป็นพระกรรมวาจาจารย์ในการบวชจิตของข้าพเจ้า สังฆังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าทั้งหลาย มีพระสงฆ์เป็นสรณะสูงสุดขอน้อมอาราธนาอัญเชิญพระอริยสงฆ์เจ้าทุกรูปทุกนามโปรดเมตตาเสด็จมาเป็นพระอนุสาวนาจารย์ในการบวชจิตของข้าพเจ้า บัดนี้ดวงจิตของข้าพเจ้าได้รับการบวชด้วยมหาไตรสรณคมเป็นจิตที่สะอาดสว่างสงบไม่มีประมาณ ข้าพเจ้าขอน้อมจิตอันเบิกบานสมาทานศีล ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิชาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าทั้งหลายจึงขอสมาทานสิกขาบทคือเจตนาพึงให้เว้นจากการฆ่าสัตว์การลักขโมยการประพฤติผิดในกามการพูดหยาบพูดเท็จพูดเพ้อเจ้อพูดส่อเสียดและการเสพสุรายาเสพติดอันเป็นต้นทางแห่งความประมาททั้งปวง ดวงจิตกายวาจาใจข้าพเจ้าจึงบริสุทธิ์สูงสุดดั่งภาชนะแก้วที่รองรับด้วยกระแสแห่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ข้าพเจ้าขอน้อมจิตรวมลงบูชา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ข้าพเจ้าขอน้อมจิตนี้บูชาพระนะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทังสีวลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทูระโตอาหังวันทามิธาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิข้าพเจ้าทั้งหลายขอนอบน้อมจิตวันทาด้วยจิตนอบน้อมศรัทธาทุกประการวันทามิเจติยังสัพพังสัพพัตถาเนสุปฏิทิตังสารีริกธาตุมหาโพธิงพุทธรูปังสกลังสัทธา ข้านี้ขอน้อมไหว้พระเจดีย์ในทุกที่ทุกสถานทั้งพระปรมาธาตุผู้ทรงญาณซึ่งประดิษฐานโอรานรูจี น้อมไหว้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ผวยพุ่งรุ่งโรจน์ร่มรื่นฤดีเป็นไม้พระตรัสรู้จำรัสรัศมีของสมเด็จพระชินสีมหาศาสดาจารย์ น้อมไหว้องค์พระปฏิมารูปแห่งพระตถาคตเจ้าผู้ทรงญาณ ทั้งน้อยทั้งใหญ่ ทั้งเก่าทั้งใหม่ทุกสถานข้านี้ขอน้อมนมัสการ เป็นนิจนิรันดรเทินข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมกราบไหว้ซึ่งสิ่งบูชาอันสูงสุดในพระศาสนาทุกประการอันเป็นมงคลยิ่งขอน้อมจิตขอขมา ในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และพ่อแม่ครูอาจารย์ทั้งหลายดังนี้ วันทามิพุทธังสัพพเมโทสังคามัทเมพันเต ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพเจ้าขอกราบไหว้พระพุทธเจ้าเพื่อขอขมาโทษทั้งปวงขอพระองค์ทรงเมตตาประทานอภัยโทษแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด วันทามิธัมมังสัพพเมโทสังคมัทเมปันเตข้าแต่พระธรรมอันเจริญข้าพเจ้าขอกราบไหว้พระธรรมเพื่อขอขมาโทษทั้งปวงขอพระธรรม ได้อภัยโทษแก่ข้าพเจ้าทั้งสิ้นเถิด วันทามิสังฆังสัพพังเมโทสังคมัทเมพันเต ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าขอกราบไหว้ ซึ่งพระสงฆ์เพื่อขอขมาโทษทั้งปวง ขอพระสงฆ์ได้โปรดให้อภัยโทษแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด วันทามิอาราเมพัทเสมายังโพธิรุกขังเจติยังสัพพเมโทสังคมัทเมพันเตข้าแต่ปูชนียสถานอันเจริญข้าพเจ้าขอกราบไหว้พัทเสมาต้นโพธิพฤกษ์ต้น พระศรีมหาโพธิ์อีกทั้งพระเจดีย์อันมีอยู่ในอารามทั้งหลายเพื่อขอขมาโทษทั้งปวงขอปูชนียสถานทั้งหลายทั้งปวงนั้นจงให้อภัยโทษแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด วันทามิครูอุปัชฌายะอาจาริยคุณังสัพพเมโทสังคมัทเมพันเต ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอกราบไหว้ครูประชาอาจารย์ผู้มีพระคุณเพื่อขอขมาโทษทั้งปวง ขอท่านจงให้อภัยโทษด้วยเถิด วันทามิพันเตภควาโลกนาถัง อตีตังเมโทสัง อนาคตังเมโทสัง ปัจจุปันนังเมโทสัง คามะทะเมพันเต ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมกราบไหว้ พระองค์ผู้ทรงเป็นที่พึ่งของชาวโลกทั้งปวง เพื่อขอขมาโทษ ทั้งกาลอดีต ทั้งกาลอนาคต ทั้งกาลปัจจุบัน ขอพระองค์ได้โปรดประทานอภัยโทษ แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด สาธุ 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 อนุโมทามิ แม้แต่กรรมอันใดที่ข้าพเจ้าได้เคยประมาทพลาดพลั้ง ล่วงเกินต่อบิดามารดา และผู้มีพระคุณทั้งหลาย ทั้งระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี ข้าพเจ้านี้ขอน้อมอโหสิกรรมทุกประการ ด้วยดวงจิตอันเบิกบานนี้ ข้าพเจ้าขอแผ่บุญไปในจักรวาล ด้วยกระแสบุญกุศล จงแผ่ไปในไตรโลกธาตุ ด้วยจิตของความเลื่อมใสด้วยใจศรัทธา จงเป็นบุญที่แผ่ไปไม่มีขอบเขตไม่มีประมาณไม่มีเงื่อนไข ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมรัตนา พระฉัพพรรณรังสีพระรัศมีหกประการของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์นั้น ประสิทธิรวมลงด้วยกระแสบุญของข้าพเจ้านำแผ่ไปในจักรวาล ณ กาลปัจจุบันนี้ ปุญญัสสิทานิกตัสสะญาณัญญานิกตานิเม เตสัญจาภาคิโนโหนตุ สัตตานันตาปมานกา สัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงมีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้กระทำในบัดนี้ และส่วนแห่งบุญก่อนหน้าที่ทำสำเร็จแล้ว เยปิยาคุณวันตาจากไมหังมาตาปิตาทโยทิฏฐาเมจาปยทิฏฐาวาอัญเยมัชฌตเวริโน จะเป็นสัตว์เหล่าใดก็ดี เป็นสัตว์ที่รักใคร่และมีบุญคุณก็ดี เป็นสัตว์ที่ข้าพเจ้าได้รู้ได้เห็นแล้วก็ดี หรือที่ไม่เห็นก็ดี ได้แก่มารดาและบิดาข้าพเจ้าเป็นต้นก็ดี สัตว์เหล่าอื่นที่เป็นกลางๆก็ดี สัตว์ที่เป็นคู่เวรคู่กรรมกันก็ดี สัตตาติฏฐันติโลกัสมิงเตภูมาจตุโยนิกาปัจเจกะจตุโวการาสังสารันตาภวาภเว สัตว์ทั้งหลายตั้งอยู่ในโลก อยู่ในภูมิทั้งสาม อยู่ในกำเนิดทั้งสี่ มีขันธ์ห้าขันธ์ มีขันธ์ขันธ์เดียว มีขันธ์สี่ขันธ์ กำลังท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยภพใหญ่ก็ดี ยาตังเยปฏิทานาเม อนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนปชานันติเทวาเตสังนิเวทยุง สัตว์เหล่าใดรู้ส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิด แม้นสัตว์เหล่าใดยังไม่รู้ในส่วนบุญกุศลนี้ ขอเทวดาทั้งหลายจงบอกแก่สัตว์เหล่านั้นให้รู้เถิด ขออัญเชิญพระยายมราช และท้าวจตุโลกบาล รวมถึงองค์สักกะเทวราชท้าวมหาพรหม ได้โปรดแจ้งให้แก่สรรพสัตว์เหล่านั้นให้รับรู้ด้วย มยาทินนานะปุญญานังอนุโมทนาเหตุนาสัพเพสัตตาสทาโหนตุอาเวราสุขชีวิโนเขมปทัญจะปปปนตุเตสาสาสิชตังสุภา เพราะเหตุที่ท่านได้อนุโมทนาในส่วนบุญที่ข้าพเจ้าได้แผ่ให้แล้วสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวรจงเป็นผู้อยู่สุขทุกเมื่อจงถึงบทอันเกษมกล่าวคือพระนิพพานความปรารถนาดีงามของสัตว์เหล่านั้นจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จเถิดท่านทั้งหลายจงตั้งจิตอธิษฐานพร้อมกันณเวลานี้นะครับ เรามีหนังสือจิตอธิษฐานที่เราเป็นต้นบุญกุศลในการจัดพิมพ์นี้เป็นฉบับพกพาผมจึงเปิดมาในหน้าที่ ตั้งจิตอธิษฐานในบุญที่เราได้ตั้งจิตอันเบิกบาน ด้วยบุญที่ข้าพเจ้า กระทำไว้ดีแล้วนี้ ขอน้อมถวายบูชาพระพุทธเจ้าทั้งยี่สิบแปดพระองค์ในพุทธวงศ์น้อมกราบพระตัณหังกรพุทธเจ้าพระเมธังกรพุทธเจ้าพระสรณังกรพุทธเจ้าพระทีปังกรพุทธเจ้าพระโกณฑัญญะพุทธเจ้าพระมังคลพุทธเจ้าพระสุมาณะพุทธเจ้าพระเรวตะพุทธเจ้าพระโสภิตะพุทธเจ้าพระอโนมาทัสสีพุทธเจ้าพระปทุมะพุทธเจ้าพระนารทพุทธเจ้า พระปทุมุตตะพุทธเจ้าพระสุเมธพุทธเจ้าพระสุชาตะพุทธเจ้าพระปิยทัสสีพุทธเจ้าพระอัฏฐทัสสีพุทธเจ้าพระธรรมทัสสีพุทธเจ้าพระสิทธัตถะพุทธเจ้าพระติสสะพุทธเจ้าพระปุตสะพุทธเจ้าพระวิปัสสีพุทธเจ้า พระสีขีพุทธเจ้าพระเวสสัพพุทธเจ้าพระกกุสันทพุทธเจ้าพระโกนาคมนะพุทธเจ้าพระกัสสปะพุทธเจ้าและพระโคตมพุทธเจ้าคือพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันขอน้อมถวายด้วยบุญกุศลเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาทุกประการข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐานด้วยจิตอันเบิกบานเต็มกำลังบุญณ บัดนี้ข้าพเจ้า ได้เกิดมาในภพชาติมนุษย์ได้พบพระพุทธศาสนาขอตั้งจิตรวมบุญด้วยศรัทธาสร้างบุญมหากุศลบุญบารมีบัดนี้บุญใดที่ข้าพเจ้าทำบารมีใดที่สั่งสมมาดีขอถวายตรงต่อเทวดาประจำตัวข้าพเจ้าเทวดาประจำบ้านข้าพเจ้าเทวดาประจำตระกูลข้าพเจ้า เทวดาประจำกิจการงานที่ข้าพเจ้าประกอบอยู่เทวดาประจำยานพาหนะของข้าพเจ้าทั้งหลาย รวมถึงทวยเทพพรหมเทวาที่ตามดูแลรักษาข้าพเจ้ามาทุกภพชาติข้าพเจ้าขอน้อมถวายบุญแด่ภาคผู้เลี้ยงทั้งหลายอันอำนวยด้วยจักรพรรดิและกายสิทธิ์ทุกระดับชั้นที่เกื้อกูลในการสร้างบารมีธรรมแก่ข้าพเจ้ามาตั้งแต่ต้นจนบัดนี้อีกทั้งบรรพบุรุษทั้งหลายเจ้าบ้านเจ้าเรือนพ่อปู่แม่ย่าเทพารักษ์ในเคหสถานที่ทำงานและทรัพย์สมบัติพัสถานทั้งหลายของข้าพเจ้าขอท่านทั้งหลายจงมามีส่วนในบุญกุศลบารมีของข้าพเจ้าโดยบริบูรณ์และเกิดเป็นความเกื้อกูลในการสร้างบารมีธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลจงดลมาเกิดผลให้ท่านทั้งหลายได้อุดมเลิศด้วยมหาบารมีธรรมและสมบัติอันควรทุกประการนั้นเถิดข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐานในบุญกุศลที่เราได้ประกอบกันมานับแต่โบราณกาลจนถึงบัดนี้ให้เกิดเป็นกระแสจิตนำใจให้เกิดเกิดเป็นกระแสชัยนำการสร้างบุญกุศลขอแผ่บุญนี้ไปในจักรวาลทุกประการพุทธังอนันตังธัมมังจักรวาลังสังฆานิพพานะปัจจโยโหตุอิทังปุญญพลัง ข้าพเจ้าขอน้อมแผ่ดวงจิตกระแสบุญกระแสจิตอันไม่มีประมาณนี้เหตุแห่งการเกื้อกูลพระศาสนาที่ประกอบไว้ดีแล้วประกอบอยู่และจะประกอบต่อไป อันมีทานศีลภาวนาที่รวมเป็นหนึ่งด้วยจิตอันบริสุทธิ์จงรวมผสานเป็นพลานุภาพรัศมีบุญที่แผ่ไปในอนันตจักรวาลไม่มีประมาณส่งถึงทุกดวงจิตดวงวิญญาณทุกกายสังขารทุกภพทุกภูมิ ขอท่านจงได้รับบุญในกระแสบุญอันชุ่มเย็นเบิกบานในมโนปณิธานที่มั่นในธรรมอันล้ำเลิศไปจนสุดรอบขอบจักรวาลนี้ให้เกิดเป็นมหาปัญญาญาณมองเห็นการเกิดดับของสรรพสิ่งมองเห็นความจริงที่แท้อันประเสริฐเป็นจิตสว่างบรรเจิดให้ข้าพเจ้าได้มีความคล่องตัวในการสร้างบารมีทุกระดับชั้นนับตั้งแต่บัดนี้จนถึงการเข้าสู่พระนิพพานนั้นเถิดนิพพานะปัจจโยโหตุสาธุสาธุสาธุนะครับท่านทั้งหลายตั้งจิตอธิษฐานพร้อมกันนะครับ พุทธังวันทามิธัมมังวันทามิสังฆังวันทามิครูอุปัชฌาย์อาจาริยคุณังวันทามิมาตาปิตุคุณังวันทามิพระไตรสิกขาคุณังวันทามิ ด้วยความนอบน้อมสูงสุดในสิริหกประการคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พ่อแม่ครูอาจารย์พระไตรสิกขารวมลงเป็นหนึ่ง ประสิทธิเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัยเป็นอุปนิสัยนำส่งให้ข้าพเจ้ามีดวงตาเห็นธรรม ธรรมใดอันพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ทรงรู้ทรงเห็นทรงเป็นทรงปฏิบัติทรงบรรลุข้าพเจ้าขอรู้ขอเห็นขอเป็นขอปฏิบัติขอบรรลุซึ่งธรรมนั้นทุกประการนับแต่บัดนี้จนถึงการเข้าสู่พระนิพพานนั้นเถิดนิพพานะปัจจโยโหตุสาธุสาธุสาธุครับ คุณทั้งหลายครับ วันนี้บุญกุศลก็ถอดรหัสรวมลงมาแล้วก็ก่อนผมจะจากคุณไปในคืนนี้นะ ตัวเลขมันก็มาปรากฏในหัวอีกนะครับว่า ทำไมกันหนอ เราถึงต้องเป็นเจ้าภาพ ในการถวายเทศมหาชาติถึงกันละ สามพัน บาทนั้น คำตอบก็คือ การเทศมหาชาติที่วัดมหาธาตุนี่มีสามวันครับ เราบูชาวันละพัน สามวันก็คือ สามพัน รวมเป็นหนึ่งกันนั้นให้ครบบริบูรณ์ว่ากันนั้นจะเทศเมื่อเมื่อเมื่อไหร่วันไหนก็เป็นบุญบริบูรณ์ด้วยเหตุ หนึ่งพัน ที่ปรากฏ ด้วยอำนาจของทานบารมีอันบริสุทธิ์นั้นคุณทั้งหลาย หากแม้นพระเวสสันดร อุบัติเป็นพระโพธิสัตว์ด้วยวินาทีแรกที่กำเนิดเกิดมาก็ขอพระราชทรัพย์จากพระมารดาถึง หนึ่งพัน กหาปณะมอบแก่คนยากไร้คนยากคนจน ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้บูชาธรรมในบัดนี้เป็นเจ้าภาพกันเทศมหาชาติครบทุกกัน สิบสาม กันพันคาถาเป็น สิบสี่ กัน ถวายปัจจัย สี่หมื่นสองพัน บาท ณ วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ราชวรมหาวิหาร พระอารามหลวงชั้นเอกบริบูรณ์ยิ่งแล้ว ขออานุภาพนั้นจงปรากฏเกิด ให้ข้าพเจ้า มีแต่คำว่าได้ มีแต่คำว่าดี มีแต่คำว่ามี มีแต่คำว่าเป็น คำว่าเห็น คำว่ารู้ คำว่าสมบูรณ์ คำว่าบริบูรณ์ คำว่ากำไร คำว่าเจริญ คำว่ารุ่งโรจน์ คำว่าร่ำรวย ด้วยศีลด้วยธรรมด้วยสัมมาทิฏฐิ นับแต่นี้ไป คำว่าไม่ได้ไม่ดี ไม่มีไม่เป็นไม่เห็นไม่รู้ขาดทุนสูญเสียล้มเหลวผิดหวัง ฉิบหายวายวอด พินาศวอดวาย จงอย่าได้บังเกิดแก่ชีวิตข้าพเจ้าอีกเลย หากแม้นข้าพเจ้าจะตั้งจิตสร้างบุญอะไร ในพระศาสนานี้และพระศาสนาใดๆในการเกื้อกูลพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ขอปัจจัยรวมลงจงบริสุทธิ์ให้เกิดเหตุและปัจจัยนั้นโดยบริบูรณ์จงทุกประการ นับแต่บัดนี้จนถึงการเข้าสู่พระนิพพานนั่นเถิด นิพพานะปัจจโยโหตุ สาธุ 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 อนุโมทามิ และนี่คือเสียงจากเราครับ ไลฟ์ธรรมปัญญาวงบุญคารวาสประกาศธรรม แล้วก็ยังถอดรหัสต่อไปนะ พระเวสสันดรจนครบทุกกันในเทศมหาชาติ และนี่คือเสียงจากเราครับ ไลฟ์ธรรมปัญญาวงบุญคารวาสประกาศธรรมครับ